สอง
ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด ครึ่งปีหลังที่นะครับ ดาวตรีเทพขยับย้าย เรียบร้อยทั้งหมด คือในขณะที่ท่านฟังคำพยากรณ์ตรงเนี้ยนะครับ ดาวตรีเทพย้ายหมดแล้วตั้งแต่ราหูย้ายเข้าเกษตราธิบดี ปกิณกาโชค แล้วก็โยกหน้าชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสย้ายเข้า องค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ นะครับ ย้ายเข้าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับนรเกณฑ์ นะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่น แล้วก็ดาวเสาร์ก็ย้ายอีกหนึ่งดวง นะครับ แต่การขยับย้ายของดาวตรงนี้มันมีช่วงที่ดาวมันขยับเดินหน้าถอยหลังอยู่นะครับ เช่นดาวพฤหัสย้ายขยับเดินหน้าดาวเสาร์ขยับถอยหลังอยู่แต่นะครับคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย สินแสหมิงได้นะครับดูการขยับของดาวทั้งหมดแล้วนำมาประมวลเป็นคำพยากรณ์ตรงนี้ให้ฟังกันแบบชัดๆ ชาวธนูนะครึ่งปีหลังของคุณจะดีมาก ดีกว่าช่วงครึ่งปีแรก ดีกว่าช่วงปลายปีหกเจ็ดตั้งเยอะ ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีติดขัดอุปสรรครายจ่าย นะครับ พอเข้ามาครึ่งปีหลังปั๊บนะหลายสิ่งหลายอย่างขยับเปลี่ยนแปลงดียิ่งขึ้น การเงินการทองคุณจะดีขึ้น มีโอกาสได้บ้านใหม่ มีโอกาสซื้อรถใหม่ หรือได้ขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านย้ายออฟฟิศที่ทำงานต่างๆ มีความเป็นไปได้ทั้งหมด จะหาเงินได้เยอะ มีความโชคดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสจะได้เงินก้อนโต หรือได้รับข่าวดีต่างๆนะครับ ที่มาจากเรื่องของงาน ก่อนหน้านี้งานคุณติดๆขัดๆนะ รายได้ไม่สม่ำเสมอ รายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทาง นะครับ ทำให้ control ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยโอเคนะ control ได้ไม่ค่อยดี แต่ครึ่งปีหลังนั้น ผมว่าคุณจะได้เก็บสตุ้งสตังค์แล้วก็การเงินจะขยับดียิ่งขึ้น กรกฎาสิงหา happy สบายใจขึ้น กันยานี่เหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยงานขยับเดินหน้าได้ตลอดเลย แล้วเป็นปีที่คุณจะต้องเดินทางอุตลุด ดาวราหูไปอยู่ในเรือนที่สามภพสหัชชะการเข้าสังคม คุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคุณจะต้องเดินทางเพราะงานบ่อยมากๆ ไปดูให้ดีนะครับ ย้ำเลยนะ คุณจะได้เดินทางบ่อยมากๆ จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในงานในสาขาอาชีพที่คุณทำอยู่ แล้วก็จะมีความโดดเด่น โดดเด่นในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลยก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินผมได้บอกไปแล้วว่าการเงินจะขยับดีขึ้น ใครที่มีแพลนอยากจะขยับขยายเรื่องที่อยู่อาศัย ซื้อที่ซื้อบ้านซื้อคอนโด มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีไม่น้อยของชาวลัคนาราศีธนู ในเรื่องของความรักนะครับจะลงตัวด้วยนะ ใครที่ยังโสดอยู่ น่าจะได้ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่ง หรือมีโอกาสได้พบคู่ พบคนที่ถูกใจได้คบหากันไป จะคบหากันในรูปแบบใด แต่จะเป็นอะไรที่มีความสบายใจนำความสุขมาให้ชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากทีเดียว อย่าลืมนะครับ กดติดตามดูดวงดี ไบทีวี ไบทูเดย์ ไว้ในทุกๆช่องทางนะครับ และทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ฟังไว้นะครับ เพื่อ เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล